ในหน้า 269 นี้นะครับพูดถึง อิทธิพลของพิมพ์ทรงครับ บอกว่าพิมพ์ทรงนะครับถ้าว่ากันตามหนังสือเตรียมประวายนี่ก็บอกว่า มีพิมพ์ทรงพระประธานทรงเจดีย์นะครับ ฐานแซมนะครับ กล่าวคือพิมพ์ทั้ง9นะครับซึ่งผมเคยอ่านไปแล้วนะครับเป็นพิมพ์นิยม โดยพุทธศิลป์นะครับศิลปะปาณีตเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นแบบอย่างนะครับพุทธศิลป์โบราณนะครับคือพุทธศิลป์สกุลช่างสุโขทัยเชียงแสนและอู่ทองครับ โดยที่นำมาประกอบไว้เน้นสัดส่วนบางประการให้เด่นชัดขึ้นนะครับ เพราะเป็นพระประติมากรรมนะครับ ที่เล็ก พิมพ์ทรงที่รับอิทธิพลพุทธศิลป์นะครับ มีพิมพ์พระประธานพิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซม พิมพ์ทรงเกศบัวตูมและพิมพ์ทรงปรกโพครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีพุทธศิลป์พื้นเมืองนะครับในนี้เขียนเอาไว้นะครับพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงเศียรบาทอกครุฑนะครับ พุทธศิลป์ สังเขปนะครับ modern art ก็คือมีการ เรียกว่า เป็นฝีมือของช่างนะในการแกะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะพิมพ์ทรงสังคตินะครับเส้นด้ายและพิมพ์ฐานคู่